สื่อออนไลน์เว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ นำเสนอโดยประพันธ์ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ไม่หยุดคิดจุดประกายแรงบันดาลใจ ให้เป็นโอกาสก้าวทันโลกมุ่งมั่นจุดโฟกัสส่องทุกมุมมองสื่อสารทุกสถานการณ์สู่โลกโซเชียล
วันนี้ประชุมมีวาระอะไรสำคัญในการสั่งการบ้างไหมคะ
ไม่มีคือก็เรื่องนโยบายที่จะช่วยเหลือประชาชนยังไงเท่านั้นน่ะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีการเตรียมตัวที่จะไปพปชรสัญจรหนองคายไหมคะ
อ่า ก็เดี๋ยวเขาเขาประชุมกันแล้วเนี่ยก็โอเคจ้ะ
มาดูความเคลื่อนไหวของพรรคการเมืองต่างๆค่ะ ไปที่พรรคพลังประชารัฐในรอบสัปดาห์นี้ มีหลายเรื่องด้วยกันค่ะ พลเอกประวิตรนำประชุมพรรคเคาะกิจกรรมสัญจรจังหวัดหนองคาย ปลื้มร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาดผ่านสภา สะท้อนนโยบายก้าวข้ามความขัดแย้ง พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐเป็นประธานการประชุมโดยกล่าวในที่ประชุมถึงการเตรียมจัดกิจกรรมสัญจรครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่จังหวัดหนองคาย เพื่อประชาสัมพันธ์นโยบายของพรรคที่ได้ขับเคลื่อนประสบความสำเร็จ ทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ การจัดสรรที่ดินทำกิน รวมถึงการแปลงเอกสารสิทธิ์ สปก สี่ขีดศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร นอกจากนี้พลเอกประวิตรยังได้กล่าวขอบคุณสสทุกคนที่ร่วมกันแสดงความคิดเห็นและผลักดันจนร่างพระราชบัญญัติอากาศสะอาดผ่านที่ประชุมสภา โดยเฉพาะนายชัยมงคลชัยรบ สสสกลนครพรรคพลังประชารัฐที่ได้นำเสนอเจตนารมณ์และนโยบายพรรคที่มีจุดยืนต้องการให้คนไทยทุกคนได้รับอากาศบริสุทธิ์อย่างเท่าเทียมกัน และกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่ไม่ได้มุ่งผลประโยชน์ทางการเมืองแต่มองถึงประโยชน์ของประชาชนจนได้รับความร่วมมือจากสสทั้งสภา เราก็จะได้เห็นความสดใสนะคะของทางหัวหน้าพรรคนะคะโดยเสื้อผ้าที่ท่านใส่มาในวันประชุมสภานี่สีสันสดใสถูกใจวัยรุ่นจริงๆค่ะ นอกจากอากาศจะสดใสแล้ว เสื้อของท่านหัวหน้าพรรคก็ยังสดใสไม่แพ้กันค่ะ ขอขอบคุณภาพและข่าวจากพรรคพลังประชารัฐ อาจารย์หญิงเดลี่มิเรอร์ ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงาน
ฟ้าทลายโจรนี่ก็เปรียบเสมือนนางเอกพระเอกนางเอกอีกหนึ่งตัวเหมือนกันนะคะค่ะก็อยากให้อาจารย์แนะนำว่าฟ้าทลายโจรเนี่ยคุณสมบัติพิเศษเลยเนี่ยรักษาอะไรได้ดีที่สุดค่ะ
ครับคงจะต้องพูดถึงคุณสมบัติของตัวสมุนไพรฟ้าทลายโจรซึ่งได้รับการบรรจุ เป็นยาหลักแห่งชาติเป็นบัญชียาหลักแห่งชาติจากสมุนไพรนะครับเพราะนั้นเขามีฤทธิ์ในการที่ช่วย เสริมภูมิคุ้มกันแล้วก็ยังมีงานวิจัยอีกหลายฉบับนะครับที่บอกว่าสามารถระงับยับยั้งการเจริญเติบโตของไวรัสได้เป็นอย่างดีสามารถฆ่าเชื้อราได้แล้วก็สามารถที่จะยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้อีกหลายชนิด ยังมีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะฮะที่ผมผ่านตามาก็คือของมหาวิทยาลัย ขอนแก่น บอกว่าใน ฟ้าทะลายโจรนะฮะสามารถที่มีสารในการช่วยไปป้องกันการเกิดมะเร็งปากมดลูกได้นะฮะเพราะนั้นตัว คุณสมบัติของฟ้าทะลายโจรนะโดดเด่นมากที่เราได้รู้จักอย่างแพร่หลายอยู่แล้วแต่ผมได้พัฒนามาเป็นการใช้แบบภายนอก
อ๋อ
เช่นคนที่เป็นเชื้อรา นะครับ กากเกลื้อนพวกนี้นะฮะสามารถที่จะใช้ฟ้าทะลายโจรไปจัดการได้ครับแล้วส่วนตัวที่มีกลิ่นกลิ่นต่างๆกลิ่นตามจุดซ่อนเร้นพวกนี้เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย ฟ้าทะลายโจรก็จะไปทำลายต้นตอแห่งการเกิดกลิ่นก็คือตัวแบคทีเรียเหล่านั้นทำให้กลิ่นเหล่านั้นนะลดน้อยลงหรือบางคนก็อาจจะไม่มีอีกต่อไปเลยสามารถที่จะใช้แทน สารเคมีต่างๆไม่เป็นว่าจะเป็นสารส้มหรือลูกกลิ้งต่างๆที่เราใช้ สิ่งเหล่านั้นไปแก้ปลายเหตุนะครับเอากลิ่นมาดับกลิ่นแต่ณฟ้าทะลายโจรเนี่ยเอาตัวฤทธิ์ทางยาของเขาไปจัดการเชื้อแบคทีเรียต้นเหตุแห่งกลิ่นครับ
อ่าทีนี้หมีขอเป็นตัวแทนของสาวๆถามนะคะก็คือสำหรับผู้หญิงที่เป็นตกขาวอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ครับ
จะสามารถที่จะให้เจ้าฟ้าทลายโจรนี้ช่วยได้ไหมคะ
จากการที่มีคนเอาไปใช้แล้วมาบอกเล่าเรานะครับอันนี้ก็ยืนยันว่าหลายคนเอาไปใช้แล้ว คือเดิมทีไม่ได้ตั้งใจ เพียงแต่เขาต้องการจะชำระล้างร่างกายเท่านั้นเองแต่ได้ชำระล้างทุกซอกทุกซอยก็ทำให้ไปใช้ในสุดซ่อนเร้นได้แล้วก็ทำให้ รู้สึกว่าเขาบอกว่าทำให้ตกขาวนั้นเขาหายไป คัน บริเวณช่องคลอดหายไปแล้วเขาบอกโดยเฉพาะกลิ่นกลิ่นในรอบเดือนต่างๆนะหายไปด้วยนะและแถมยังมีการมาบอกกล่าวกันว่าทำให้ทุกส่วนกระชับขึ้นมาด้วยครับอันนี้ก็ต้องไปพิสูจน์กันนะฮะสำหรับคุณสุภาพสตรีครับ
โอ้โหนี่ สุดยอดเลยค่ะ ค่ะก็แล้วตัวฟ้าทลายโจรเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องเชื้อราอยากจะสอบถามไปให้คุณแม่แม่ค่ะคือเด็กทารกปัจจุบันเนี้ยบางครั้งเขายังมีเออเขาเรียกอะไรนะคะที่จะเป็นขึ้นตามศีรษะ
ครับ ครับก็เป็นเชื้อราแหละครับฮะครับก็
เออ อ่าคันตุใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่เราพบนะครับเด็กที่อายุน้อยที่สุดคือทารกสามสิบเจ็ดวัน ทารกสามสิบเจ็ดวัน้เนี่ยเป็นกากน้ำนมซึ่งปัจจุบันก็มีเกิดขึ้นบ้างแต่ไม่มากนะครับก็เอาฟ้าทะลายโจรเนี่ยนะครับไปเช็ดให้แก้มน้องแล้วก็
โอ
ล้างออกไม่ต้องทิ้งไว้นานนะฮะจากการที่เขามีใช้จริงและแจ้งมาก็ประมาณห้าวัน นะฮะกากน้ำนมที่แก้มเด็กน้อยก็หายไปของทารก
อ๋อ กากน้ำนมแล้วก็ที่ศีรษะก็สามารถ
ครับ ได้หมดเลยครับ
สระได้เหมือนเราเราอาบน้ำเด็กทั่วไปเลยนะคะโอ้สุดยอดมากเลยนะคะค่ะแล้วก็ฟ้าทลายโจรเนี่ย
ได้ครับ ใช่ครับ ครับ
มีคุณสมบัติพิเศษมากใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะ จนปลายเท้าเลยใช่ไหมคะอาจารย์แล้วแถมยังใช้ได้ทุกเพศทุกวัย
ครับ